ขณะที่มันคือ กีตาร์ Ranfield ที่ลูกค้าผมส่งเข้ามาทำตัวนี้ก็ทำสปา เปลี่ยนสาย นะครับ เงาแว็บนะครับผมทำการ full สปา setup ทั้งหมด fret เงาแว็บนะครับ เปลี่ยนสายใหม่เบอร์ 10 setup และ touching ต่ำๆ body จะเงาแว็บแบบนี้นะครับผมตั้ง intonation ให้เรียบร้อยนะครับ ใครสนใจ ส่งเข้ามาทำได้นะครับ เนียบเนียบกิ๊บกิ๊บ แบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็น selector 5 แก๊กนะครับผม แล้วก็เป็น มีสวิตช์ตัดคอย1 volume 1โทนเท่านั้น control เฟิร์สง่าย ฮ่าฮ่า ต่อมาด้านหลังก็สวยงามอีกนะครับ เช่นเคยนะครับ ตัวนี้ของลูกค้าผมเองนะครับ ใครสนใจก็ส่งเข้ามาทำได้นะครับ ขอบคุณมากครับ